สวัสดีครับศิลป์สโมสรวันนี้พบกับผมอาทิตย์กลิ่นวิชิตนะครับในประเทศไทยปีนี้นะครับเรามีกิจกรรมเกี่ยวกับหนังสือหลายกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นสัปดาห์หนังสือหรือแม้แต่กรุงเทพเมืองหนังสือโลกครับแต่สิ่งที่ดูเหมือนจะขาดหายไปนะฮะเพราะว่าผู้ได้รับผลประโยชน์ส่วนใหญ่ในงานแบบนี้นะครับก็มักจะเป็นสำนักพิมพ์ขนาดใหญ่ร้านหนังสือขนาดใหญ่แต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึงสำนักพิมพ์ขนาดเล็กหรือร้านหนังสือรายย่อยๆเลยนะครับซึ่งอาจจะเป็นทางเลือกและก็ทางรอดให้กับนักเขียนหน้าใหม่แล้วก็วงการวรรณกรรมที่ร้านหนังสือ chain store อาจจะไม่สามารถให้ได้ก็ได้นะครับศิลป์สโมสรวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงกิจกรรมสัปดาห์ร้านหนังสืออิสระแห่งชาติซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับด้วยความพยายามจะส่งเสริมการอยู่รอดของร้านหนังสือรายย่อยนะครับรวมถึงในยุคที่ chain store กำลังบุกตลาดเข้าไปเคาะประตูร้านหนังสือรายย่อยในต่างจังหวัดถึงหน้าบ้านวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับคุณจรัญหอมเทียนทองนะครับเป็นตัวแทนจากเครือข่ายธุรกิจหนังสืออิสระนะครับรวมถึงเป็นประธานการจัดงานสัปดาห์ร้านหนังสืออิสระแห่งชาติครั้งที่หนึ่งด้วยครับสวัสดีครับคุณจรัญครับ
สวัสดีครับ
ต้องถามก่อนคำถามแรกเลยนะฮะทำไมเราคิดอะไรทำไมถึงจะต้องมีการจัดงานที่เป็นเป็นงานเฉพาะของร้านหนังสืออิสระแบบนี้ด้วยฮะทางทางของเครือข่ายผู้ประกอบกิจการ
คือ
ธุรกิจสำนักพิมพ์อิสระคิดยังไง
คือคืออย่างนี้ครับต้องเรียนให้ทราบก่อนว่า กิจกรรมนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันมา
อืม
เป็นความคิดที่คิดกันมามากกว่าสิบปี
ครับผม
และนี้เมื่อคิดมาแล้วเนี่ยค่อยๆคิดเป็นรูปเป็นร่างเราเริ่มมีการประชุมนัดแนะกันครั้งแรก
ครับ
เป็นจัดเป็นโต๊ะสัมมนากันที่จุฬาเมื่อมิถุนาปีห้าห้า
มีใครบ้างฮะในงานสัมมนานั้นมีใครบ้าง
ในงานนั้นมีคุณเวียงวัชระ มี รู้สึกจะมีคุณมกุฎอรฤดีคุณวาดละวี
ครับ
มีนักเขียนซีไรต์มา คุณวินเนวลินผมจำไม่ทราบนะจำไม่ได้นะฮะว่า
คุณวิน อ่า
มีการระดมสมองกัน
ครับผม
ว่า มาถกปัญหากันว่าสำนักพิมพ์ขนาดเล็กเนี่ย จะอยู่อย่างไร แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยเราคุยเรื่องวรรณกรรม
ครับผม
เพราะว่า
ครับ
วรรณกรรมเนี่ยไม่ได้รับการเหลียวแล
อืม
ก็มาคุยกันเมื่อคุยกันจบในงานนั้นที่จุฬา พร้อมกับนิสิตจุฬารุ่นหนึ่งแล้วก็ดูกัน แล้วก็มานั่งคิดกันว่าจะทำอย่างไร
อืม
เมื่อเราได้เครือข่ายร้านหนังสือร้านสำนักพิมพ์ขนาดเล็กขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เมื่อเรามีเครือข่ายขนาดเล็กขึ้นมามันรวมตัวกันเนี่ย ธรรมชาติอ่ะเมื่อมีมี product ก็ต้องมีร้านขายหนังสือ
อืม
งั้นร้านหนังสือพวกนี้เนี่ยเราไม่โทษหรอกครับว่าร้านเครือข่ายร้านใหญ่จะขายหรือไม่ขายเพราะว่าเราเข้าใจเขาว่า หนังสือเนี่ยเป็นสินค้าชนิดหนึ่ง
อืม
เมื่อผลตอบแทนต่อร้านค้าเขาเนี่ยได้ไม่เท่าที่เขาคิด
ครับ
เขายังไม่วางเพราะว่าร้านค้าเนี่ยเขาย่อมที่คิดที่เอาสินค้าที่ขายได้ง่ายที่สุด
อืม
แต่อย่าลืมว่าหนังสือเนี่ยมันเป็นสินค้าปัญญา
อืม
มันจะไม่ได้ไม่ได้สามารถวางแล้วสามวันจะมีคนซื้อเหมือนกับสินค้าทั่วไป เราจึงมาเริ่มคิดว่า เมื่อเรามีสินค้าตัวนี้มาแล้วเราขาดขาดช่องทางนะ ช่องทางมันก็คือ ร้านหนังสือขนาดเล็ก
ครับผม
เราเรียกว่าร้านหนังสืออิสระ
ฮะ
ในร้านหนังสืออิสระเนี่ยซึ่งมันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่บางบางคนก็เป็นร้านใหญ่เช่นแพร่พิทยาเป็นร้านใหญ่
อือฮึ
ร้านเสงโหก็เป็นร้านใหญ่
อืม
เราก็คิดว่าถ้าเราจะเริ่มทำโครงการอะไรสักอย่างหนึ่ง เราเอาร้านเล็กๆที่คุยกันง่ายๆก่อน
อืม
ที่คิดเหมือนกับเรา มาทดลองเป็นโมเดล
ครับ
เราจึงได้มาร้านมาสิบห้าร้าน
อืม
มาทำทั้งเชียงใหม่อุบลอุทัย ปัตตานีภูเก็ตและกรุงเทพ
อืม
สามสี่ ล้านมาลองเป็นโมเดลแล้วลองทำดู
อืม
จึงเกิดงานนี้เกิดขึ้นมา เนี่ยครับทั้งหมดเป็นเพียงตรงเท่านี้ครับ
อืม จริงๆแบบอย่างของของงานแบบนี้นะฮะเราเรามีรูปแบบที่แบบได้มาจากที่อื่นหรือเปล่าเพราะจริงๆปัญหาเรื่องของของ chain store ขนาดใหญ่ที่บุกรุกเข้ามาในต่างในพื้นที่ต่างจังหวัดแล้วก็ทำให้เอ่อร้านหนังสือตามต่างจังหวัดหรือหนังสือรายย่อยต้องประสบปัญหานี่ไม่ใช่ปัญหาใหม่นะมันก็มีมา สามสี่ ปีที่มาเริ่มพูดถึงกันอยู่แล้วนะครับ
คือคือปัญหาร้านหนังสือเนี่ยครับมันมีมานานแล้วตอนนี้ ต้องเข้าใจว่า ในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ร้านหนังสือในเมืองไทยเนี่ยเป็นโครงสร้างที่ไม่ค่อยถูกต้อง
อืม
ร้านหนังสือเล็กๆในต่างประเทศเนี่ย เยอะนะฮะแล้วมันเป็นเสน่ห์
ครับ ครับ อืม
เหมือนกับถ้าคุณดูหนัง Notting Hill มันก็เจอร้านหนังสือเขาถูกไหมฮะ
อืม
นั้นร้านหนังสือเล็กๆเราในชนบทเนี่ยเป็นร้านที่มีเสน่ห์
อืม
จึงมีคนจำนวนหนึ่งที่ต้องการทำ ที่เราพูดมานี่เนี่ยคือเราต้องคุยกันก่อนว่า เราไม่ได้ไปว่าร้านใหญ่อะไรเขานะเพราะว่าเขาทำธุรกิจเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ารายการเราเนี่ยไปไปอยู่กับร้านใหญ่เขาแต่เราต้องการให้ร้านเล็กๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
มีคนไปมองดูเขาบ้าง
ครับผม
ในสังคมที่มีคนต่อต้านโชห่วย
อืม
คนแอนตี้โชห่วยติดว่าไม่ให้ไม่ให้ทำลายโชห่วยเนี่ย
ครับ
แต่ร้านหนังสือเนี่ยคือร้านโชห่วยชนิดหนึ่งนะ แต่ร้านหนังสือเล็กเนี่ยเป็นโชห่วยที่ขายหนังสือ
อืม ขายผลผลิตทางปัญญาขายผลผลิตทางวัฒนธรรม
ขายหนังสือ อ่านหนังสือ ซึ่งองค์กรเอกชน เอ็น จี โอ ที่ต่อต้านร้านโชห่วยเนี่ย
ครับ
เขาลืมมองร้านหนังสือไปว่าร้านหนังสือก็โดนนะ
อืม
แต่ว่าไม่มีใครเคยพูดถึงว่าร้านหนังสือโดน นั้นร้านหนังสือเล็กๆในต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นที่พิจิตรพิษณุโลกทุกแห่งมีหมดเป็นร้านท้องถิ่นซึ่งเคยมีมานานแล้ว ปัจจุบันนี้ค่อยๆหายไป
อืม
คนที่อยู่ปัจจุบันนี้คือคนที่รักหนังสือ
อืม
แล้วก็พยายามอยู่ในการจัดกิจกรรม
อืม
ทำนู่นทำนี่ดังนั้นเราจึงเห็นว่าเราควรที่จะเอาร้านเหล่านี้มาฟื้นให้เขาดู อย่างเช่นร้านหนังสือของคุณปายพันแสงที่อำเภอปายเนี่ย
อืม ครับ
เขาขายหนังสือด้วย
อืม
ขายเสื้อผ้าด้วย
อืม
เขาร้านเขาน่ารักไงเขาขายกาแฟด้วย
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแบบว่าสร้างจุดเด่นใช่ไหมฮะ
ฮะ
จริงๆนี้กิจกรรมการจัดงานของสัปดาห์ ร้านหนังสืออิสระเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณยังไงครับ เพราะว่าคนหลายคนสงสัยแล้วจะไปกันตั้งสิบห้าที่หลายจังหวัด
เออ
จะจัดกันแบบไหน
อันนี้อันนี้ไม่จำเป็นนะอันนี้จะไม่เหมือนการจัดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่เรามีที่เดียวนะฮะ
อืม
อันนี้เราจัดงานหนังสือกระจายไปตามท้องถิ่น
ครับ
เราจะไปร้านไหนก็ได้ขอให้มันอยู่จังหวัดเราเช่นคุณเป็นคนเชียงใหม่คุณอาจจะไปไปร้านเหล้า
อืม
ร้านบุ๊กโทเปียเชียงใหม่ถ้าคุณเป็นคนปัตตานีก็ไปร้านบูกู
อ่า ครับ
ถ้าคุณเป็นคนอุทัย ก็ไปร้านกาละครั้งหนึ่งถ้าคุณเป็นคนอุบล
อืม
ก็ไปร้าน ที่อุบลก็ร้านฟิลาเดลเฟีย
ครับผม
ถ้ากรุงเทพก็จะมีสวนเงินมีมา
อืม
ริมขอบฟ้า ร้าน มีร้านริมขอบฟ้าสวนเงินมีมาอย่างเงี้ยฮะคือคือ
อ่า
เราไปได้ทุกแห่งเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยแล้วแต่ละร้านเนี่ยเขาจะจัดไม่เหมือนกันเช่นอุบลเนี่ยเขามีกิจกรรมเสวนาเรื่องสองสี่เจ็ดห้า
อ่า
ก็มีของเขาคือแต่ละร้านมีกิจกรรมไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ความช่วยเหลือจากเครือข่ายส่งมาให้ร้านเขาเนี่ย
อืม
เช่น ใครซื้อหนังสือครบ สามพัน บาท ในแต่ละร้านเนี่ย
ครับ
เอาใบเสร็จมาไปแลกหนังสือหนึ่งเล่มฟรีของบัตเตอร์ฟลายของผีเสื้อเขา
อืม
ใครซื้อหนังสือของคุณเรืองเดชราชคดี
อืม
ใครซื้อหนังสืออะไรก็แล้วแต่มูลค่าเท่าไหร่เอาใบเสร็จไปแลกหนังสือรหัสคดีหนึ่งเล่ม
ก็คือเป็นเหมือนแบบส่งเสริมการขายให้แบบว่าคนหันมาเข้าร้านหนังสือเล็กๆแบบนี้มากขึ้นใช่ไหม
คือคือครับแต่ละ ใช่ใช่ครับคือเรา เรียกร้องให้คนเหลียวมองเขาบ้าง
อืม
คือยามว่างนะเราต้องมองเขาบ้างว่า เขาเป็นร้านหนังสือที่มีชีวิตนะ
อืม
และผมเรียนให้ทราบว่า ร้านหนังสือพวกนี้เป็นร้านมีชีวิต
อืม
เพราะคนทำเขาทำด้วยชีวิตของเขา
ครับ
ไม่ใช่ร้านหนังสือตามห้าง
อืม
ซึ่งเป็นร้านหนังสือที่เป็นแพทเทิร์น
อืม
เป็นเหมือนกับเป็นมนุษย์
เข้าที่ไหนหน้าตาเหมือนกันหมด
ใช่ครับเป็นกับมนุษย์ที่ไร้วิญญาณ
อ๋อ
เหมือนกันหมด
ฮะ
แต่ร้านร้านหนังสือพวกนี้เป็นร้านที่มีชีวิต
ครับผมคุณชลาครับผมผมติดใจอยู่เรื่องหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่เห็นชื่อชื่อเทศกาลแล้วก็บอกว่าเป็นเทศกาลสัปดาห์ร้านหนังสืออิสระแห่งชาติมันคล้ายๆสัปดาห์ หนังสือแห่งชาติอะไรแบบมีตั้งใจจะประชดประชันหรือเปล่าตั้งชื่อแบบนี้ อันนี้ถาม
คือไม่ไม่ ไม่ได้ประชดฮะไม่ได้ประชดประชันแต่ว่า
<laughs>
ตั้งชื่อให้มัน คือจะเรียกว่าประชดมันก็ ก็อาจจะได้นะฮะเพราะว่า ในประเทศนี้ฮะ วัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่นักการเมืองพูดถึง
อืม
นักการเมืองบ้านเราไม่เคยพูดเรื่องวัฒนธรรม
ครับผม
ทั้งๆที่เรามีกระทรวงวัฒนธรรม
ฮะ
หนังสือการอ่านเนี่ยเป็นวัฒนธรรม
ครับ
นั้นผมอาจจะย้อน ไปถึงว่าเมื่อตอนมีการแข่งขันผู้ว่ากทมที่ผ่านมาเนี่ย คุณเห็นผู้ว่าสองคนพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมการอ่านไหม ไม่มี
<laughs>
นั้นทุกคนจะพูดเรื่องรถไฟฟ้าสีม่วงสีแดงสีเขียวไปหมดแต่ว่าจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องวัฒนธรรม
อืม จริงๆมันก็เป็นทั้งที่เป็นแค่เป็นเป็นเหมือนแบบว่า infrastructure นะเป็นโครงสร้างพื้นฐานของสังคมไหนก็ตามนะต้องมีที่ที่จะให้ความรู้ให้คนไปสามารถหาความรู้เข้าถึงความรู้ได้แต่จริงๆก็ไม่มีใครพูดนะคุณชนะ
ไม่มีใครพูดคือจริงๆนะครับ การอ่านเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่ของประเทศชาตินะ ประเทศชาติจะเจริญหรือไม่เจริญอยู่ที่การอ่านก่อน
อืม
ประเทศชาติที่คนที่เจริญมากก็อ่านหนังสือ
อืม
เวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่มีความเจ็บปวดจากสงคราม
ครับ
อ่านหนังสือมาก
อืม
นั้นบ้านเราเนี่ยการอ่านบ้านเราทุกวันนี้อ่านมากขึ้นไหมอ่านมากขึ้นเพราะเรามีช่องทางการอ่านหลายอย่าง
ครับ
ร้านหนังสือบ้านเราก็มากขึ้น
อืม
แต่เป็นอาจจะมากในเชิงปริมาณนะครับแต่ว่า
ครับ
ในทางที่เป็นหนังสือที่เป็นเป็นเนื้อหาหรือเป็นอะไรเนี่ยอาจจะ ก็ยังมีอยู่แต่ว่าเราไม่มีช่องทางในการที่จะนำเสนอให้คนเห็น
อืม อื
แล้วเขาขาดช่องทางทุกทุกวันนี้มีผู้ผลิตหนังสือซึ่งมีความตั้งใจผลิตหนังสือเยอะนะฮะ
ม
บางคนก็ผลิตด้วยความรักพยายามทำ แต่ว่าช่องทางของเขาที่จะวาง ไม่มี
คือถ้าต่อ chain store ใหญ่ๆไม่ได้ก็อาจจะจบก็ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ใช่ครับเพราะคนทำหนังสือบ้านเราเนี่ยเป้าหมายคือต้องวางร้านหนังสือ
อืม
เมื่อร้านหนังสือไม่รับวาง หรือว่าร้านหนังสือเห็นว่าหนังสือเล่มนี้ เปลืองพื้นที่ร้านเขาเขาก็คืน
อืม
แต่ในนั้นที่หนังสือเนี่ยมันไม่ใช่สินค้าไม่มี expire นะฮะ
ครับ
ไม่มี expire ไม่ใช่หนังสือพิมพ์หรือไม่นิตยสาร
อืม
หนังสือพวกนี้เป็นหนังสืออมตะ
อืม
คุณอ่านหนังสือสี่แผ่นดินของคึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ย ไม่มีเวลาไม่มีระยะเวลา
คือไม่ใช่ว่าพ้นพศ
ไม่ใช่
นั่นมาแล้วก็ต้องเลิกอ่านไปแล้ว
คือผมเรียนนะฮะว่า ถ้าเราอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เช่นอ่านหนังสือของศรีบูรพา ในวันที่เราอายุสิบห้า
อืม
เราจะรู้สึกอีกแบบหนึ่ง วันที่เราอายุสามสิบ เราจะรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
อืม
วันที่เราอายุห้าสิบ เราก็รู้สึกอีกแบบหนึ่งเพราะอะไรฮะ หนังสือยังเหมือนเดิมแต่เราอะเปลี่ยนไป
อืม
เรานี่เปลี่ยนไป
อืม
นั้นหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ประเทศชาตินี้ ควรจะรณรงค์ให้มีการอ่านให้มากขึ้น
แล้วคุณจะต้องส่งเสริมให้คนตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่รอดได้ด้วยอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าคนตัวเล็กตัวน้อยเหล่านี้เป็นกลไกหนึ่งของสังคมนะฮะ
อืม
ถ้าเขาอยู่เขาลำบากก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม
นะฮะ
ฮะอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องต้องมาคุยกันต่อนะครับเพราะว่านี่มันก็เป็นความตั้งใจอย่างหนึ่งนะครับของเอ่อในวงการสำนักพิมพ์อิสระแล้วก็ร้านหนังสือขนาดย่อยในการที่จะพยายามจะหาทางรอดให้กับมันมีทางเลือกให้กับวงการหนังสือนะก็วงการนักอ่านเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราในฐานะคนอ่านครับก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการส่งเสริมสำนักพิมพ์รายย่อยสำนักพิมพ์หรือร้านหนังสืออิสระเล็กๆแบบนี้นะครับเพราะว่าร้านหนังสือใหญ่ซึ่งมีสำนักพิมพ์ใหญ่ขนาดใหญ่หนุนหลังนะครับแล้วก็รวมถึงมีหนังสือใหม่ออกมาอาจจะมีราคาถูกกว่าด้วยอาจจะตอบโจทย์กับชีวิตของนักอ่านอย่างเราได้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ